อ่าฮะ เราไปแล้วฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเราฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ โอ้ รอต่างทำไปนี่แหละ ขาดเลย เจอคนแป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ย เจอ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  เฮ้ยใคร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  อืม เจอทั้งเสือเจอทั้งคน นี่อยู่นี่นี่ ร้อย ปอกผมแตกอย่างวะเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ เห็ด ไม่ทราบชื่อ เอาเนื้อไหม
อยู่ทางขวาแมป
เอาไม่เอาเนื้อเสือหรอ เอาเนื้อเสือหรอครับ
ไม่นะ นี่เป็นบ่อน้ำ
เก็บเก็บเอง เอาเนื้อก่อนนะครับ ในพูดว่าบ่อน้ำ
มาแล้ว นี่ตรงเนี้ย
ที่หมู่บ้านคนป่าแคมป์ใหญ่เลย
เอ๊ะ
นี่ไง
บวกบวก
ใจเย็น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  โอ้ เอ้า
มันไม่ตีเรา งงมากเลย อ๋อ มันร้อยเราตี
มันไม่อยู่ไหนอ่ะ มันไม่มีอะไร
โจหายตัวไปไหนเนี่ย
อ๋อผมว่าล็อกข้างบนอยู่ กำลังลงไปหา
ป่า
มันมีมีดหรืออะไร มีดนี่เหรอ มีดหิน
You gotta be kidding me.
มีดขวานใหญ่ๆมาครับมานี่มานี่
โจเน็ตไม่ดีใช่ไหมเนี่ยวาร์ปตลอดเวลาเลย
ไม่ได้หวาบ
ผมเห็นคุณบอยปกติแต่คุณโจวาร์ปอะ
คิดเอง
<laughs>
อุ้ยใส่ร้ายผมหรือเปล่า
เห็ดไม่ทราบชื่อ กินได้ปะเนี่ยไม่น่าได้นะ
กินได้เห็ดที่มันลดไข้ไง แต่มันจะเสียน้ำไง
ที่อยู่รากไม้อะนะ
ใช่
มันลดน้ำมาดิ ลดเลือด
เออลดน้ำ
ลดเลือดด้วยโอ้โห
เราต้องวิ่งทางไหนเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ข้างบนหรือข้างล่างครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนอ่ะ สี่สิบเอ็ด อ้าว ไม่มีอะไร
ตำเปล่าอีกแล้ว ตำหลอก
ล้อแมปเราต้องล้อแมป มด บนไหม อ้าวตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
กดปะ ไม่น่าถึงอ่ะ
ไม่เห็น
อ๋อนั่นไงข้างล่างรูปพระจันทร์เหมือนกัน กระโดดลงไปกระโดดลงไป
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอ เฮ้ยร่วง อ้าว คุณบอยเอาหน้าอกลงเลยอ่ะ
คืนนี้ไม่รอดแน่นอนอะ
อ๋อ มันไม่มีอะไรให้เผาเหมือนเมื่อกี้นั่นเหรอ
เราก็ออก หรือมันอยู่อีกทางหนึ่ง
หืม ใช่อ่ะ
ทางหนึ่งหรือเปล่านั่นอ่ะ
โอ้นี่ไงไม้นี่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 
เออไม้อ่ะ ต้องหาทางเข้าอีกทาง
อ๋อเข้าข้างโพสนุ่น ใช่ไหม ขอด้วยขึ้นไปข้างบนแล้วเดินอ้อมปะ อ้าวไปไหนกัน
นี่อ่ะข้างบน
ก่อนก่อน
คุณโจวาร์ปอยู่ข้างล่างอ่ะ
มีอะไรตรงนั้นน่ะเอาเข้าทางไหนอ่ะ
ข้างบนไง ขึ้นมา
อ๋อ
ผู้ที่หมู่บ้านไว้วางใจจะได้เห็นดวงอาทิตย์เหมือนเดิมเลย เราก็จุดไฟเหมือนเดิม ทำสามแห่งปะเนี่ย
ไหนกองไฟไม่เห็นกองไฟเลย
ลืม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  ไอเราก็รีบอะโห
ผมตั้งให้เดี๋ยวผมตั้งให้
ยังไม่ทันได้ทำกองไฟเลย
ร้อย นะครับจับเลยจับเลย ผมทำให้ก็ได้ หึ
cutscene เฉยเลย
เอ้าทำไมตัวแรกไม่ได้ใส่ หรือว่าต้องกลับไปใส่
ไอ้ตรงไอ้ตรงนั้นไม่มีไงตรงนั้นไม่มี ไอ้ตรงนั้นไม่มีที่ยื่นยื่นออกมาป่ะ
มันให้เปิดมันให้เปิด
อ๋อเขาเปิดก่อนนะใช่เราไปว่าเราต้องไปใส่
มันให้เปิด ไม่ เอานี่ไงเปิดดูดิเนี่ยมันให้เปิดอยู่เนี่ย
สามอันเออเราต้องไปใส่มันเป็นลิ้นชักโอ้โห ไอเราก็ไม่ได้ดูเลย
มันบอกให้หยิบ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 เลยหยิบหยิบ
หยิบไม่ได้ใครจ้องอ่ะ
หยิบหยิบหยิบเลยผมหันหน้าไปแล้ว โอ้โหต้องวนกลับไปที่เดิม
Golden token? It's sun from under the ground.
ไม่ไม่แค่นั้นแค่นั้นมันอยู่ในแผนที่อยู่เรารู้อยู่ แต่เราไปหาอีกที่หนึ่งก่อน
อีกที่หนึ่งอ่ะเหลืออีกที่หนึ่ง
ว่ามีตุ๊กตากี่ตัวนะถูกตัวไหม
สามสามตัว
เราเลาะเขาไว้นี่แหละผมว่ามันจะอยู่ตามเลาะเขาไว้นี่แหละ เลาะเขาไปทิศฝั่งที่ยังไม่ได้เลาะอ่ะฝั่งอะไรนะสี่สิบห้าสี่สิบห้าหรอ มันไม่มีถ้ำแล้วที่อื่นอ่ะ
กลับไปที่สุดท้ายอ่ะ
ใช่มันไม่มีถ้ำแล้วให้ลงจุดให้
น่าจะครบละ
อ๋อนี่มันมีทองก็เข้า ก็ไปคือไปสามหมู่บ้านจะเราจะได้สามตัวถูกไหมครับ
ใช่
My pass to the chief.
ทางสู่หัวหน้า
ขาดอีกตัวนึงกันเอง
หัวแรกไงกลับไปย้อนกลับไป
แล้วก็ไปผมว่าวิ่งอ้อมไปโน่น นู่นได้ไหมขึ้นข้างบนนู่นน่ะ ตรงถ้ำอ่ะ ขึ้นไปสี่สิบสามตรงสี่สิบสามสี่สิบเจ็ดอ่ะ
ไปไปไป
ว่าเดินอ้อมไปนู่นว่ะถ้ากลับไปทางเดิมคงไม่ได้แล้วแหละ ไม่เจอคนป่าเจอคนป่า สองตัว ฆ่าไหม
สนใจหรอก ใช่รอบแรกเราไม่ได้มาเปิดไง
ใส่กิ่งไม้นะครับไม่รอบแรกเราไม่รู้ไง เราเลยไม่ได้เปิด เราผมเปิดให้กิ่งไม้ให้ดู
จุดไฟจุดไฟ
ผมจุดให้ผมจุดให้ ให้เราไม่รู้ไงก็เห็นมันจุดๆแล้วก็จุดๆไป เกือบแล้ว เกือบ คุณบอย มาแล้ว ตัวสุดท้าย พอเราใส่ตัวนี้เสร็จเราก็ไปหาไอ้คนป่าใช่ไหม
ใช่มันน่าจะเปิดทางให้มั้ง
โอ้ไปเก็บไม้รองนอก
I passed the last trial. It's time to meet Chief Kuini.
เดี๋ยวจุดไฟ ตั้งแคมป์นอนไหม ใช่ไหม
สร้างเลยสร้างเลย ครบแล้วนี่
ไม่อ่านแผ่นป้ายอยู่เมื่อกี้เนี่ย
นี่สีเขียว ไอโดนยิงธนู อะไรกันครับเนี่ย
กำหมัดอะ
เดอะมิดเหรออะไรเนี่ย ไม่หมอกเต็มเลย
โอ้พวกคนป่าทีเดียวตายเลย โคตรโหด
โหดเกินโดนให้ทำอะไร
พวกคนป่าเนี่ย ใช่ไหม
ชกอย่างเดียวเหรอ
ใช่ใช่
แน่ใจ
ผมชกอย่างเดียวมันตายเลยเนี่ยทีเดียวเนี่ย
ไม่มีอย่างอื่นให้ทำเหรอ
ไม่ผมก็เห็นหมอกมันขี่มาเรื่อยๆเนี่ย เหมือนคนป่าไม่เห็นเราอ่ะ เหมือนคนป่ามันไม่เห็นเราแล้วมันขี่มั่วๆใช่ไหม เป็นกันไหม
เดินไปไหนดีกว่า
Over here! This way!
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันได ยิงคนป่าแล้วขึ้นบันได
Run!
อ้าว
Over here!
เนี่ยเออใช่ ยิงคนป่าไม่หมดแล้วขึ้นบันได โอ้โหโคตรโหดคนป่ามองไม่เห็น
cutscene cutscene
กินน้ำนะ กินน้ำแล้วมีพลัง อ้าวทำไมขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย กินกินน้ำยาแล้วมีพลัง คนป่ามองไม่เห็น
หลอนมากกว่าหลอนยานี่แหละ
ร่างทองด้วย เจอน้ำลายไหล
ต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านแล้ว
Nahuna ne untulu lepe ananake jako. Uliseju kalele nalunu eitle se. Ananake jako.
Another cake.
มันอาหารยังชีพ
อ้าวถึงไหนกันแล้วเนี่ย คุณว่า
เอาในหมู่บ้าน
ฮะ
จะบอกนะว่าไม่เห็น cutscene กันอะ ใช่ไหม อย่าบอกนะว่าปิด cutscene กันอะ
เออปิดจีน
เอาก็ไม่เห็นดิ ก็มาดูในคลิปผมแล้วกัน
อ้าวผมก็ว่าเลยผมไปผิด
ใช่ ต้องไปเปิด cutscene ก่อน
ในตัวเลือก
นี่ไงได้ achievement แล้ว
ตัวเลือก กราฟิกแล้วก็
Work hard play hard complete แล้ว
อะไรนะ ไปตัวเลือกกราฟิกใช่ไหม ตัวเลือก เกม นะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อผมไปปิดไว้ผมก็ว่าอยู่
เห็ดไม่ทราบชื่อ
So small. Just waiting here, hidden from the world. Yes, this will help me save Mia.
ไปไหนต่อเนี่ย
And the Omalu will revolutionize medicine. <laughs>
กลับไปที่เรือ
So many possibilities.
บอก
It was worth all the trouble.
สามสามสามสิบ
I have to go back fast.
นะ สามสิบสาม สามสิบ
กลับไปที่เรือแล้ว เดี๋ยวก็น่าจะจบเกมแล้ว
อ๋อตรงนี้นี่เอง ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทุกคนตรงนี้ตรงนี้
ท้ายเราก็ต้องกลับมาอยู่ดีอ่ะ มาเอาไอ้นั่นเนี่ย
ตรงนี้
วัคซีนจากพิษกบอ่ะ
ไปไหนกันน่ะมันมีมันมีทางขึ้นเนี่ย
แต่ว่าไอ้เห็ดนี่ก็ไม่ได้ช่วยหรอก เห็ดในถ้ำเนี่ย
อ้าวไปไหนกันเนี่ย
หลงถ้ำเหรอ
นี่ผมมาแล้วเนี่ย ผมไต่เชือกขึ้นมาเนี่ย
นี่มันเดินมั่วๆเลยคุณบอย
มาฝั่งนี้ดิฝั่งสามสามยี่สิบแปดอ่ะ ใช่ไหม
นี่ออกเหมือนกันเนี่ย
มันอยู่แผนที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมไล่ดูแผนที่ดิ อ๋อตรงนี้เจอแล้ว
อยู่แมปแรกเอ้ยไม่ใช่แมปแรก
รูปเปลือกหอย
แล้วอยู่แมปไอ้นั่นน่ะเผ่ายาวาวัวคา
เราอยู่แมป
ใช่ อยู่หลังหลังภูเขา คืออยู่หลังหมู่บ้านแล้ว ดูแมปสี่อ่ะไม่ใช่แมปห้า แล้วออกแมปห้ามาแล้ว
มาอยู่แมปสี่ตรงรูปหอยอ่ะผมอยู่รูปหอยเนี่ยมาอยู่รูปหอยมาขึ้นเชือกตรงนี้
ไม่ใช่หอยเป็นเห็ดดิ
เห็ดเออเห็ดอะไรขึ้นเชือกตรงนี้ก็มาทะลุตรงนี้ อันนี้ก็เป็นถ้ำผมมาอยู่อะไรคนเดียวตรงนี้วะเนี่ย
สามสี่สามสี่เนี่ยเราอยู่ไหน
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว
คุณโจอยู่ไหน
สามสี่ยี่สิบเก้าสามสี่ยี่สิบเก้า
ผมอยู่สามสี่สามสี่กันเนี่ย ใส่เชือกลงมาแล้ว
สามสี่ แบบไหน
ห้า เอ้ย แมปสี่ แมปสี่ ไม่ใช่แมปห้า อยู่ข้างบนตรงรูปเพจอะเห็นปะ บนแมปอะ
อืม
อย่าบอกนะว่าไปออกอีกทางหนึ่งไปโผล่ใกล้หมู่บ้านอะ
ใช่
ลองเดินมาดูตรงนี้ก่อนละกันว่ามันไปโผล่แมปไหนอะ เฮ้ยมาโผล่ทะเลเลย อ๋อไม่ใช่มาโผล่หมู่บ้านปะใช่หมู่บ้านหมู่บ้าน
ไม่คุ้นเลยว่ะ
เนี่ยมาโผล่หมู่บ้านในปะหัวคา
อยู่แม่น้ำเนี่ยไม่คุ้นเลย
เนี่ยผมอยู่ตรงท่าเรือ
นะผมไม่คุ้นที่เลย อยู่แบบไหน
แปลว่าพวกผมไม่ได้ออกจากตรงนั้นหรอหรือว่า งงเลยฮะไม่เข้าใจ แปลว่าคุณโจหรือเปล่าที่ไปโผล่ข้างบนน่ะ พวกผมมาโผล่ข้างล่าง ใช่จริงด้วยพวกผมโผล่ตรงไอ้นี่หมู่บ้านหมู่บ้านเลยอ่ะ คุณโจไปผิดทางแล้ว <laughs> อะไรเนี่ยไม่ให้เข้าเหมือนเดิม
ผมเปิดแมปเลย ผมอยู่เกาะกลางน้ำเนี่ย
ขึ้นเรือขึ้นเรือ
ขึ้นเรือขึ้นเรือ มีหัวมันบนปากด้วย
ขึ้นเรือยังลำบากเลย
ในที่สุด เราก็ ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า อ่ะเอาดิกดครับ
เออ ใครใครกดอยู่อะ
เอาผมดีกว่า
โอเคเรียบร้อย เราจะจบในเรื่องแล้วนะกดใช่
นะ คุณมากด
Oh, shit! Seriously?
อเมซอนสตอรี่
Thirsty. It's Jake. Mia, do you copy?
I'm here. Do you have it?
Yes, I have the mushrooms. You're wonderful.
Great. This, this will change everything. Think about all the people just like.
มาอะไรเนี่ยมาเพื่อเอาเห็ด
เปลี่ยนน่ะ สุดท้ายก็ไอ้นี่อยู่ดีแหละเอากลับมาเอากบ
ไม่ตอนแรกคิดว่าเป็นเห็ดมั้ง
<laughs> ใช่ จริงๆแล้วมันคือกบไงที่จัด สีเท้าคนป่า
ของคนป่าที่เราไปฆ่าไง ลายๆจำได้ค่ะเลย
จบ
ขึ้นแล้วผู้สนับสนุนดีไซเนอร์ดีไซน์